ข้อเสนอต่อรัฐบาลขอให้ปรับปรุงมาตรการเยียวยา คนทำงานในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อ Covid-19 นับตั้งแต่เกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อ Covid-19 ที่ต่อมารัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม จนถึง 30 เมษายน 2563 ตามมาด้วยมาตรการล็อกดาวน์ของจังหวัดต่างๆ ที่นำไปสู่การสั่งปิดกิจการ ห้างร้าน สถานบันเทิง สถานบริการ ลดกิจกรรมสาธารณะ การเดินทางเพื่อให้ประชาชนหยุดงานอยู่บ้าน ทำให้รายได้ของคนทำงานลดลงอย่างมาก โดยเฉพาะในภาคเอกชน ได้แก่คนทำงาน คนหาเช้ากินค่ำ รับจ้างอิสระ คนงานในโรงงาน นอกจากนี้ยังมีการเลิกจ้าง มีคนตกงานเพิ่มขึ้น 140,000 ราย ในเดือนมีนาคม รวมจำนวนสะสม 700,000 ราย ซึ่งไม่สามารถหางานทำได้ในช่วงวิกฤตนี้ การออกมาตรการเยียวยาช่วยเหลือแรงงานในระบบและแรงงานนอกระบบประกันสังคมของรัฐบาล ไม่สามารถช่วยเหลือคนทำงานที่เดือดร้อนได้อย่างแท้จริง ดังกรณี เงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันจำนวน 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน ให้แก่แรงงานนอกระบบ เช่นคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง คนขับแท็กซี่ แม่ค้าพ่อค้ารายย่อย รับจ้างทั่วไป จำนวน 9 ล้านคน อีกทั้งรัฐบาลตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขที่ก่อให้เกิดปัญหาการคัดกรองอย่างไม่เป็นธรรม ล่าช้าตกหล่นเป็นจำนวนมาก และยังมีการจำกัดกลุ่มอาชีพ เช่นเกษตรกร ด้วยเหตุผลว่ารัฐบาลจะมีมาตรการอื่นมารองรับ ซึ่งคือการเหมา จ่ายครั้งเดียว ให้ครัวเรือนละ 15,000 บาท จำนวน 9 ล้านครัวเรือน ที่อาจไม่เพียงพอ คนงานก่อสร้าง เพราะยังทำงานอยู่ แรงงานข้ามชาติซึ่งทำงานให้นายจ้างไทย ไม่ให้รับเงินเยียวยาแต่อย่างใด ทั้งที่ความเป็นจริงมีแรงงานข้ามชาติที่ไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้ในการยังชีพ ส่วนกรณีแรงงานในระบบประกันสังคม โดยเฉพาะลูกจ้างในสถานประกอบการ หรือพนักงานเอกชนในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 กำลังเผชิญปัญหาถูกเลิกจ้าง โดยไม่ได้รับค่าชดเชยจากนายจ้าง ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ถูกสั่งหยุดงานโดยไม่ได้ค่าจ้าง ต้องไปขอรับประโยชน์ทดแทนการว่างงาน ด้วยเหตุสุดวิสัยจากโรคระบาดตามกฎกระทรวง ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่อ อันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ ที่ประกาศเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2563 คนว่างงานรวมกรณีที่นายจ้าง หยุดกิจการชั่วคราวเองและถูกราชการสั่งให้หยุด ประกอบกิจการชั่วคราวลูกจ้างจะได้รับเพียงเงินทดแทนในอัตรา 62% ของค่าจ้างรายวัน เป็นเวลา 90 วัน ซึ่งถือว่าไม่เป็นธรรม และนายจ้างผลักภาระไปให้ลูกจ้างในการจัดการปัญหา
เนื่องจากที่ผ่านมา ค่าจ้างขั้นต่ำหรือเงินเดือนพื้นฐานของแรงงานในสถานประกอบการอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาท ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายอยู่ก่อนแล้ว จำต้องทำงานล่วงเวลาหรือหารายได้เสริม เพื่อให้มีรายได้มากขึ้นอีกประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาท ดังนั้น การทดแทนรายได้ในอัตรา62% ของค่าจ้างรายวันจึงไม่เพียงพอ แม้จะมีการลดค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคและพักชำระหนี้สิน แต่เป็นจำนวนน้อยเกินไป หนำซ้ำมีการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าที่จำเป็นที่รัฐไม่สามารถติดตามรับมือปัญหาได้อย่างทั่วถึง ล่าสุด รัฐบาลได้ออกพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินจำนวน1ล้านล้านบาทเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2563 รวมทั้งสั่งให้กระทรวงต่างๆคืนงบประมาณ 10% เพื่อนำไปแก้ปัญหา เยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจที่เกิดการระบาดของ Covid-19 เครือข่ายแรงงานดังรายชื่อองค์กรด้านล่าง จึงขอมีส่วนร่วมในการเสนอปรับปรุงมาตรการเยียวยาให้เป็นธรรมกับคนทำงานที่กำลังเดือดร้อน 5 ข้อเสนอต่อรัฐบาลดังนี้ ข้อ 1 ขยายการช่วยเหลือ เยียวยาจากเดิมให้ครอบคลุมแรงงานทุกภาคส่วนแรงงานนอกระบบประกันสังคมแรงงานภาคเกษตรกรซึ่งเป็นงานที่จ้างตนเองและแรงงานข้ามชาติที่ไม่มีประกันสังคม 2. หยุดพักการชำระหนี้เช่น บ้าน รถ โดยงดจ่ายทั้งต้นทั้งดอกอัตโนมัติเป็นระยะเวลา 6 เดือน 3. ลดค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคเช่น ค่าน้ำค่าไฟฟ้าค่าโทรศัพท์ค่ารถเมล์ 50% เป็นระยะเวลา 6 เดือน 4. สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 กรณีที่นายจ้างสั่งหยุดงานชั่วคราวโดยไม่ใช่เหตุสุดวิสัย แต่เป็นเหตุอื่นตามมาตรา 75 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานซึ่งนายจ้างต้องจ่ายลูกจ้าง 75% ของค่าจ้างนั้น ให้รัฐบาลจ่ายเงินส่วนต่างให้ลูกจ้างอีก 25% เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน 5. ยกเลิกกฎกระทรวง การได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อพ.ศ. 2563 หากนายจ้างสั่งให้ลูกจ้างหยุดงานหรือถูกทางราชการสั่งปิดด้วยเหตุแห่งโรคระบาด ให้นายจ้างและรัฐร่วม จ่ายเงินแก่ลูกจ้างครบ ตามจำนวน 100% เต็ม สุดท้ายขบวนการแรงงานต้องผลักดันให้รัฐแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงที เฝ้าระวังการละเมิด สิทธิเสรีภาพ การฉกฉวยโอกาสของนายจ้างเช่น เลิกจ้างไม่เป็นธรรม เปลี่ยนแปลงสภาพการจ้าง กลั่นแกล้งสหภาพแรงงาน และพร้อมรับมือวิกฤตเศรษฐกิจ แต่การจ้างงานที่อาจตามมาจากนี้ แรงงานคือคนส่วนใหญ่ของประเทศ รัฐจะต้องไม่ให้พวกเขาเสียสละตนเองถึงขั้นล้มละลาย แต่จะต้องช่วยให้ฟื้นฟูจากวิกฤตนี้โดยเร็ว องค์กรที่ร่วมสนับสนุนข้อเสนอ 1. สหพันธ์แรงงาน อุตสาหกรรมการตัดเย็บเสื้อผ้าและผลิตภัณฑ์หนังแห่งประเทศไทย 2. กลุ่มสหภาพแรงงานย่านรังสิตและใกล้เคียง 3. กลุ่มสังคมนิยมแรงงาน 4. สหภาพแรงงานอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้าง 5. สภาองค์การลูกจ้างแรงงานยานยนต์แห่งประเทศไทย 6. สภาองค์การลูกจ้างสภาศูนย์กลางแรงงานแห่งประเทศไทย 7. สหพันธ์แรงงานชิ้นส่วนยานยนต์แห่งประเทศไทย 8. สหพันธ์แรงงานโตโยต้า 9. สหภาพแรงงานอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์บรรจุภัณฑ์ 10. กลุ่มพัฒนาแรงงานภาคตะวันออก 11. สมาพันธ์แรงงานฮอนด้าแห่งประเทศไทย 12. เครือข่ายสหภาพแรงงานอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างเครื่องเรือนและคนทำไม้แห่งประเทศไทย